โอเคครับท่านผู้ชมต่อไป ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาชีพ เอส พี ที่ สี่นะครับ Dark Gunner เป็นนักเวทธาตุมืดนั่นเอง ผมจะพาท่านผู้ชมไปโจมตีกับ monster ธาตุแสงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ อาจารย์นี้ โอเค ครับท่านผู้ชม โอเค อันแรกนะครับจะเป็น Passive Skill ของ Dark Gunner เป็นการใช้ปืน ปืนเวทมนต์ยิงธรรมดานั่นเองนะครับ มีโอกาสโจมตีติด critical ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อมา สกิลแรก Active Skill มีโอกาสโจมตีติด critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างใช้ ก็จะเป็นแบบนี้ สกิลที่สองคือ Magic Bridge มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีติด buff level สามนะครับ โจมตีระยะไกลนั่นเอง นี่นะครับ ต่อไปสกิลที่สี่ Ghost Guard เป็นสกิลที่จะใช้ร่างอวตารของ อาชีพนี้ด้วยนะครับ ผมจะใช้ดู ไม่แน่ใจจะมีร่างอวตารออกมาไหมนะ เนียนไง เห็นแล้วยัง นั่นแหละครับ ต่อไปนะสกิลที่สี่ Curse Beat คำสาป คำสาปปีแห่งปีศาจนะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดมือมานะครับ โจมตีไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ ที่ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ level สามจะถูกหักล้าง นี่นะครับ นี่ ต่อไป สกิลที่ห้า Dark Force นะครับ เป็น buff debuff นั่นเอง พลังธาตุมืดเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า นี่ ติดสถานะแล้ว สี่นาที ห้านาที ใช่ ต่อไป อันที่หก เป็น Possession พลังแห่งปีศาจนะครับ เพิ่มขึ้นการเคลื่อนที่ speed นั้นจะลดลงสามหน่วย และโจมตีลดลงด้วยนะครับ จะใช้ดูนะ อุ้ย มันเยอะมากนะครับ ต่อไปไซอันที่เจ็ดนะครับ Ghost Recharge มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะชำระบาป ความต้านทานมืดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระหว่างการโจมตีลด critical จากการโดนโจมตีทาง critical นั่นเองนะครับ นี่นะ เป็นไงบ้างครับ เนื่องจากเลือดลดเร็วเพราะว่าเป็น mage นะครับ mage บอบบางต้องเข้าใจนะครับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อในคลิปที่แนะนำระบบอาชีพ ต่อไปนะอันที่แปด Evil Potion มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด ทุกๆสองวิศัตรูเลือดของศัตรูจะลดลงนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ขึ้นอยู่กับ level ของผู้เล่นด้วยและคูณเจ็ด เพิ่มขณะเดียวกันมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ buff นี้จะถูก แก้ได้จาก ศัตรูนั่นเอง โอเค นี่นะครับ ต่อไปนั่นที่เก้า Requiem เป็น คาถานะครับ คาถาหรือ บทสวดความสามารถคือทำให้ศัตรูนั้นวิ่งหนีไป และทุกสองวิจะเลือดจะลดลงด้วยนะครับ ใช้กับใช้กับ monster พวกนี้ได้ผลไหมไม่รู้นะ ผมจะลองดู
A few moments later.
เออ ไม่ได้ผล น่าจะมีผลสำหรับเซิร์ฟเซิร์ฟหลักนะครับ ใช้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่กับเซิร์ฟเถื่อนนี้ ต่อไปนะ สกิล ultimate จับยี่สิบ Ghost Invasion มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดสถานะโรคระบาดนะครับ เป็นสกิลหมู่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะลาก monster มานะครับ นี่นะครับ อืม สุดๆไปเลย
It's the motherfucking Eagle Double G.
ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Dark Gunner ครับผม